ปีนี้คือปีชงของเรนนี่นะ คิดว่าปีชงคืออะไร
ชงกาแฟ
แม่ยังไม่มานะครับ เราขึ้นมารอเรากำลังจะออกไปข้างนอก ไปซื้อของกันวันนี้ สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไรอ่ะ
เรนนี่ร้อน
ร้อนเหรอ รอแป๊บนึงสิแล้วเพิ่งเข้ารถมา เดี๋ยวนี้ตาเลือกไปแล้ว <laughs> ทำไมเราใส่ชุดสีแดงกันครับวันนี้รู้ไหม
Happy New Year เลยนะใช่ไหม
จริงๆมันก็เป็น Happy New Year นะ แต่ของคนจีนเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ตรุษจีน
ตรุษจีน เป็นวันปีใหม่ของคนจีนไง หนูเคยได้ยินใช่ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลยเหรอ พี่จินจำได้เยอะใช่ไหม ได้อะไรบ้างตอนนั้น
จินจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร มันใส่ ถุงสีแดง
เขาเรียกอังเปา
อ๋อ
เคยได้ยินคำว่าปีชงไหม ปีชง คิดว่าปีชงคืออะไร
กาแฟ
อะไรนะ อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ชงกาแฟ
<laughs> เดี๋ยวเป็นปีของการชงกาแฟเหรอ ปีชง ภาษาจีนหมายถึงปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง บางคนเขาคิดว่าปีชงเนี่ยจะเกิดทั้งสิ่งที่ดีกับไม่ดีกับเขามาก ๆ ปีที่แล้วอ่ะแม่ปีชง เดี๋ยวให้แม่มาเล่า ปีนี้ใครชงรู้ไหม
กาแฟ
เรนนี่ <laughs> เรนนี่เกิดปีวอก
วอคืออะไรอ่ะวัว
ตีมลง ไม่ใช่ ปีวอกก็คือปีลิง <laughs> จีนเปิดปีมังกรเรนนี่เกิดปีลิงเพราะฉะนั้นปีนี้คือปีชงของเรนนี่นะ เดี๋ยวเราจะไปแก้ชงกันด้วย
นี่คือชงของเรนนี่
ใช่ปีชงของเรนนี่ ปีชงก็บอกว่ามีทั้งดีและไม่ดีนะ แต่พ่อคิดว่าจะเป็นปีที่ดีของเรนนี่กับพี่จิน แล้วก็พ่อแล้วก็แม่ เอ้ย แม่นานเกินไปนะเพราะว่าไปตามไหม
ไปค่ะ
ไปบอกแม่พ่อจะรอที่รถเลยไป ให้พี่จินไปตามแม่ก่อนแม่ช้าเกินไปแล้วพ่อเลยมานั่งกับเรนนี่ มีคนบอกว่าหนูหน้าเหมือนพ่อ ดูได้เหมือนกันป่ะ 1 2 3เฮ้ย หน้าเหมือนกันเลย <laughs> แม่มาแล้วนะครับคนสุดท้ายยังไม่มาคือนาว ไม่ได้ไปสักที
ปากกินซีด
อ้าว เมื่อกี้เราคุยกันถึงปีชงอ่ะตุ๊กเล่าทุกคนฟังปีชงปีแล้วตุ๊กหน่อยสั้น
โหสั้นไม่ได้เลยเจอแต่เรื่อง
ๆฮะ เล่าสั้นๆสิ
ตุ๊กก็วนปีชงมากตุ๊กก็เลยแก้ชงที่วัดเล่งเลยยี่นะคะ แล้วก็ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็ข้ามน้ำแก้ชง
เป็นความเชื่อของตุ๊กนะ
พอพ้นตรุษจีนตุ๊กเลิกชงพี่เหว่งชงแทน
เขาเรียกชงร่วมชงร่วมชงเนี่ยในความหมายของคนจีนน่ะมีทั้งดีและไม่ดีอย่างแม่พี่เนี่ยเขาจะคิดว่าอุ้ยดีปีชงเขาดีแล้วเขาดีตลอดพี่เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีชงที่ดีของพี่โอเคเราออกเดินทางแล้วครับจะไปที่ ห้างใกล้ๆบ้านเราจะไปซื้อของหลายอย่างวันนี้จะอยู่ที่นั่นนานเลย กลับมาเรื่องตรุษจีนกันต่อ จะมีอยู่วันหนึ่งที่เขาเนี่ยจะต้องทำความสะอาดบ้านกัน หลายๆคนที่เป็นคนจีนอาจจะเข้าใจรู้ เขาจะทำก่อนวันที่เป็นวันเที่ยวเขาทำความสะอาดไปเพื่อล้างสิ่งที่ไม่ดีในปีที่แล้ว
ใช่
เพื่อจะเปิดรับสิ่งที่เป็นโชคดีเข้าบ้าน เป็นความเชื่อที่เขาทำกัน ต้องยอมรับว่าเราในยุคนี้ทำประเพณีจีนเนี่ยน้อยลงเยอะ จะมีแค่อั่งเปาใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดบ้านบ้าง อาจจะรวมไปถึงทำความสะอาดเสื้อผ้า จานชามทุกอย่างของใช้อะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าต้องสะอาดเอี่ยมผ้าปูเนี่ยต้องดีตอนตรุษจีนเนี่ยใช่
เป็นงานใหญ่นะต้องทำความสะอาดทุกอย่าง
มันใช่ใช่นี่ไงที่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะแล้ววันนี้เราก็จะไปซื้อของกันต้อนรับตรุษจีน เวลาทำคลิป ต้องพูดว่าไปกันเลย
ไม่เวลาทำคลิปก็ต้องบอกว่าเราจะไปกันเลยค่ะ
ต้องพูด ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันธรรมดาไป เดี๋ยวนะ ผมจะจอดรถก่อน จะสอนตุ๊กแป๊บนึงนะ
เราจะไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวหยุดก่อน ทุกคนทำตามพ่อนะ และเราก็จะไปดำเนินเรื่องต่อกันเลย เย้อย่างนี้อ่ะแม่ทำ
ไม่เอา
ต้องเหมือน เฮ้ยแม่ไม่งั้นไม่ทำต่อเลิก คลิปนี้ไปพังไม่ทำแล้ว
ไม่ทำน่ะไม่เอา
เร็วตุ๊กเร็วอ่ะจินก่อนอ่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ตุ๊กไม่เอาไม่ได้
ไม่เอา
energy ตุ๊กขอร้อง
ไม่ได้
แล้วมันเปลืองฟิล์มเร็วเร็ว
อะ
เร็วเร็ว
ไปกันเลย
ไม่ใช่ตุ๊กต่อ
ไม่เอา
แม่เคยทำนะ
เออ
ไปกันเลย
โอเค
ไม่โอเคไม่ได้1 2 3เร็ว
ไปกันเลย
ไปก็ได้วะ เพื่อเข้าธีมจีนเราก็มากินอาหารจีนกัน ยอดคะน้าอร่อยมาก อันนี้คืออะไรรู้ป่ะ ฮะ หมี่จั่ว
หมี่ซั่ว
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ เผ็ดพริกไทย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปซื้อของที่โคตรคุ้มค่าเลย หลายคนอาจจะอยากมาแบบเราก็ได้ นี่คือประเด็นของเราวันนี้เลยนะฮะ หมดมื้อนี้พาไปดู ใช่ไหมเรนนี่ ใช่ป่ะ ใช่ไหม เรนนี่บอกพ่อพูดถึงอะไร เห็นไหม เขาไม่ตอบว่าใช่โดยที่เขาไม่รู้นะ เขาต้องเห็นด้วยก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปซื้อของที่คุ้มค่า หมายถึงราคาถูกมาก ใช่ไหมเรนนี่ อะไรรู้ป่ะ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว นี่ไง พามาตรงนี้ไง Tops Market เขามีโปรดีมากๆซุปเปอร์โปรเลย จัดหนักรับตรุษจีน สะอาดเฮงตลอดปี ร่วมทำดีต่อโลก จากยูนิลีเวอร์ใครที่กำลังจะทำความสะอาดบ้านรับตรุษจีนให้เฮงๆตลอดทั้งปี ต้องมาเลยไง ถูกจริง
ไม่อยากนั่งเหรอ
ไม่สบายเหรอ
เล็กไปเหรอคะ โตแล้ว
พอตัวเริ่มโตแล้วเขาบอกว่ามันไม่สบายแล้วพ่ออ่ะลงลงลงเดินกับพี่จินก็ได้ไป
พ่อยกไหวไหมฮึบ
โอ้ย
ฮึบ หยิบขนมกันคนละชิ้น
อะไรเว้ยขนมต้อนรับตรุษจีนเหรอ
จิน จิน ตกใจอุ้ยอุ้ยเขาเป็นหุ่นยนต์พี่
หุ่นยนต์ขยับ
ไม่เคยเห็นเลย
ช่วงนี้นะเนื้อหมูเนื้อไก่แพงหมดนะตรงนี้ถูกมากโลละ189เลยซื้อหมูไปหน่อยนึง
อันนี้เป็นโปรแรงที่พี่เหว่งบอกมานะคะซื้อ1แถม1เลย นอกจากราคาดีนะคะ ผลิตภัณฑ์เขายังดีต่อโลกด้วย เขาปรับสูตรมาอย่างดีขจัดคราบหนักและกลิ่นอับตั้งแต่ครั้งแรกที่ซักพร้อมเอนไซม์ที่สกัดจากธรรมชาติด้วย
วาง เข้าของให้พ่อนะคะเข้าใจไหมคะนี่ขาเขาเป็นแผลเลยรองเท้ากัด โอเคไป น้ำยาปรับผ้านุ่มลดสูงสุด 30% หอมมากนะครับอันนี้อีก2อันอันนี้ซื้อ2แถม1เอาไป6ถุงเลยบ้านเราจานเยอะกินเยอะเราก็ซื้อไปเยอะเดี๋ยวไปแบ่งม้าก็ได้แบ่งคนอื่นด้วยก็ได้เดี๋ยวมีพิเศษอีกเขาบอกว่าจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บมีแถมอีกนะครับ คนง่วงนอนแล้วจ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ตามโปรนี้กันได้นะโคตรคุ้มเลย นี่นะครับ ใบเสร็จถ้าไม่รวมของกินอื่นนะโปรดีๆเมื่อกี้800กว่าเหลือ483ประหยัดไป327บาทแล้วที่สำคัญจริงนี่เรายังกลับไม่ได้เราต้องไปต่อคิวนู้นต้องไปรับซันไลท์พา500มิลลิลิตร3ชิ้น คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
โปรนี้นะคะ ตั้งแต่ 12 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 คุ้มขนาดนี้รีบตามมาซื้อกันนะคะ
ตอนนี้ยังกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าแม่ซื้อป๊อปคอร์นจินเอาไหม
ไม่เป็นไรครับ
จินไม่เอาบอกไม่เป็นไรจะกลับบ้านแล้วแม่ไม่ยอมกลับ กลับบ้านแล้วจริงตอนแรกจะซื้อของอีกเยอะนะแต่ว่ารองเท้ากัดขาเลยนี่เราไม่ไหวแล้วตรุษจีนก็ขอมีความสุขนะครับ